ธันวานะคะ ตีกอล์ฟกัสซาเลกาซี่หลุมนี้หลุมสุดท้ายแล้วนะคะ Signature Hole หลุม7เกาะกลางน้ำนะ สนามสวยมากเลยค่ะช่วงนี้กรีนนุ่มกรีนวิ่งฉลุย10กว่าแฟร์เวย์ก็สวยค่ะนะคะ หมุดแดงง่ายทุกหลุมเลย ดอกไม้ก็สวยเมื่อเช้าตีกอล์ฟสบายๆนะ อากาศก็ดีดีลมเย็นๆมาเก็บหลุมสุดท้ายหลุม7เป็นเกาะกลางน้ำค่ะ มันไม่เคยข้ามเลยอ่ะอยากจะได้ข้ามสักลูกออนสักลูกอะขอให้แม่ขอให้ข้ามเนี่ยโตยอมลูกใหม่แล้วนะเมื่อกี้ลูกเก่าก็ไม่ข้ามอ่ะ
อืม
จะได้ไปคุยอวดน้องบูมหน่อยโวหน่อย สาธุเจ้าที่เจ้าทางเจ้าป่าเจ้าเขา พญานาคพญาบาดาล ขอให้ช่วย ให้คุณฟ้าตีข้ามเตอสาธุสาธุสาธุ จะได้ไปคุยซะหน่อย เจ้าที่เจ้าทางพญานาคพญาบาดาล ลูกเทวดา
ช่วยดึงขึ้นหน่อยค่ะ
เทวต้นไม้ขอข้ามสักลูกนึงเตอ
เพิ่มพลังให้คุณฟ้าหน่อยค่ะ
สาธุสาธุเอาแรงๆสุดๆนะ
ค่ะแรงสุดๆเลยค่ะ
ไม่ได้อ่ะมันไปขวา เธอไปลูกเก่ามาพี่จะตีกว่าจะข้าม